สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกท่านผู้ติดตามนะคะ วันนี้เราจะมาทำส้มตำกินกันเป็นส้มตำคลุกนะคะ เพื่อนๆค่ะก็ที่เห็นอยู่นี่ก็มีนะคะ หัวสวีทนะคะ ลูกตัวนี้เป็นพืชเป็นผักชนิดหนึ่งนะคะ เป็นหัวที่มันฝังอยู่ในดินนะ มันคล้ายๆกับพวกหัวเผือกหัวมันแหละ แต่ว่าที่ต่างประเทศเนี่ยนะสาวไทยใน เอ่อยุโรปนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะนิยมใช้ตัวนี้นะคะ มาตำส้มตำกินกันเนื่องจากว่ามีราคาถูกกว่ามะละกอเพื่อนๆค่ะ แล้วอีกอย่างเขาบอกว่ารสชาติคล้ายๆกับมะละกอนะคะ นี่ก็คือพี่พงศ์บอกมานะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็มี feel อยากที่แบบว่าจะทำกินน่ะก็เลยนะคะ ก็เลยนะ adapt มาประยุกต์เพื่อนๆเมื่อกี้ออกไปซื้อกะละมังมานะคะ ก็ นี่วันนี้ใช้พริก Scotch bonnet นะคะแต่ต้องลองชิมดู สวัสดีค่ะ คุณแม่มันนี่อยู่ในสายด้วย อืม ใช้ได้แม่
เหลือใช้ได้ไหม
รสชาติมันคล้ายๆกับมะละกออ่ะ
เออ
อุ้ยแต่โคตรเค็มเลยลูกใส่ลูกลูกใส่น้ำปลาไปเยอะ
อย่าใส่เยอะสิ
ไม่ไม่ได้กะไงไม่ได้กะว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวใส่เพิ่ม
ใช้ได้นะแต่
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอันนี้เพิ่มใส่ใส่ไอ้นั่นเพิ่ม ไอ้ผัก ตอนนี้ที่เมืองไทยกี่โมงแล้วแม่
มันนึ่งมันต้องไม่สุกแล้วก็ขูดขูดขูดแล้วก็ทำได้ตรงตำ
ใช่ใช่ไม่ลูกซื้อแอปเปิลเขียวมาด้วย แล้วเดี๋ยวลูกจะใส่แอปเปิลเขียวผสม
ไอ้เขียวมาแหละ ตำมาเลย่
ใช
ม่วงมะม่วง
มะม่วงมะม่วงมะม่วงมันมีมะม่วงสุกอะออกไปดูแล้วมะม่วงเขียวมันมันไม่มีอะแม่ มันสุกแล้วก็ทำไม่ได้
ยาวเปรี้ยว ต้องมีเปรี้ยวหรือไม่กับมันมันเลยก็ได้
อืม อุ๊ย ใช่ก็เลยเออ
บ้านเรามะม่วงถูกตายอ่ะบ้านเรามะม่วงถูกแล้ว
มันถูกไงแต่ว่ากลับไปได้ที่ไหนล่ะคะตอนนี้ บ้านเรามันถูก
ถึงว่ามะม่วงบ้านเราถูกมะละกอบ้านเราถูก
แหมแต่เราก็ต้องเข้าใจของถ้าเขาเอาส่งเอาค่ะช่วงนี้แม่ของแพงเพราะอะไรรู้ไหมวันก่อนลูกไปร้านไทยแล้วทีนี้เขาบอกว่า เออตอนเนี้ยค่าขนส่งมันแพง ดังนั้นเนี่ย
ใช่
เขาก็ร้านต่างๆเขาก็เลยเลือกคัดกรองของที่ขายดีที่สุดแล้วเอามาในเอามาขายใน ยู เค ถ้าของที่ขายไม่ดีเขาก็ไม่เอามาหรอก เพราะมันไม่คุ้มกับค่าขนส่งแม่ซื้อมาแล้วถ้ามันเสียมันเน่าเราก็เข้าใจเขาว่า
ใช่ ใช่ ไม่รู้เราจะกิน
ส้มตำมาจริงๆแล้วมันก็คือมันก็เหมือนเหมือนกับยำนั่นแหละแม่เนาะ
เออใช่
เครื่องปรุงมันก็คือคือกัน
แต่อยากปลาร้าใส่ปลาร้านะ
เออคือคือกันนั่นแหละแต่ว่ายำมันใส่ยำมันใส่เครื่องเยอะกว่าส้มตำอ่ะ
แต่ใส่ปลาร้า อืม
ส้มตำมันก็พริกกระเทียม ยอดเยี่ยมเหลือหลาย ทำไมวันนี้มาวันนี้ หลังจากที่เราไปซื้อของมาเราก็จะทำกินเองค่ะกินง่ายๆใส่ปลาร้าด้วยดีไหมแม่ จะอร่อยไหมวันนี้เราจะใส่ปลาร้าด้วยเมนูวันนี้ หีลูกจะเหม็นไหมแม่
ไม่กินอยากกินปลาร้า
ฮิ
เค็ม
แม่ฮิลูกจะเหม็นไหมถ้าลูกกินปลาร้าเข้าไป
เหม็น
แม่แม่จริงเหรอเขาบอกว่ากินปลาร้าแล้วฮิจะเหม็น ลูกเพราะว่าลูกแล้วลูกกินลูกไม่เคยดมไงลูกไม่รู้ว่าฮิมันเหม็นจริงหรือเปล่าเวลากินปลาร้าไป
เวลาเยี่ยวอ่ะ ไม่เหม็น
เหรอ แม่เคยดมเหรอ
เหม็นเยี่ยวก็รู้อยู่ไม่ต้องไปดมหรอกเยี่ยวมันก็เห็นเห็น
เพราะลูกไม่เคยดมเนี่ยเวลาลูกเยี่ยวก็คือเยี่ยวเยี่ยวก็จบเยี่ยวไม่มีการนั่งดม กินให้หมดอย่าให้เหลือ
กลายเป็นยำไปแล้ว ยำไปแล้วนะแล้วเลยกัน
อืม ก็ไม่เป็นไรยำก็ยำแม่
เรียก
กินชิวๆบ้านๆง่ายๆสไตล์เรา
อืม ได้แล้วผักมันแดงหน่อยแกมั้ง
ผักอะไรอ่ะ
ผักอะไรก็ได้ผักกาดขาวผักกาดหอม ตัวเธออะไรเนี่ย
มีแตงกวา
เออแตงกวาก็ได้
เมื่อเช้าผัดบวบกินอร่อยอร่อย
อันนี้น้ำไปแล้วแล้วก็ใส่ลงไป
กินง่ายๆอยู่ง่ายๆแม่
อย่าไปใส่ใจกินหมอก็บอกไม่ต้องไปใส่ใจมันมีอะไรก็กินกินไป
หมอบอกฮะ
เออ มีอะไรก็กินไปใส่ใจกิน แต่ไปคิดว่าต้องกินนี่ต้องกินนี่ไม่ได้แล้วเราอย่างเราเนี่ยไม่ได้นะ
จริงๆโดยเฉพาะ
เนี่ยแม่รู้ว่าใช้ข้าวมาต้มแม่รู้ว่าใช้ข้าวมาต้มแล้วมาบดให้เป็นแป้งอะไรแกมาเป็นแป้งแล้วแม่ก็เอามานึ่งกิน เป็นยาด้วยรักษา
เหรอ อร่อยไหมแม่
เออ บางทีแม่ก็ใส่ไอ้นั่นน่ะแก ใส่ไอ้น่ะลูกเดือยไปมั่งลูกตัดลูกเดือยมันก็ไม่มีมันก็มันรักมันก็ไม่ดีอะลูกเดือยใช่ไหม
อย่าเยอะ
ใส่ลูกเดือยต้องแปะกล้วยใส่ ปั่นปั่นลงไปแล้วมันนึ่งกิน ต้มกับข้าวเลยได้ใส่ข้าวหน่อยกินแบบโจ๊กไปยัง
อืม
มั่วซั่วนะแบบมั่วซั่วนะ
ก็อร่อยไหมอะ
ปั่นลง แล้วมาเคี่ยวเป็นโจ๊กก็อร่อยดีอะไรเนี่ย
อืม
ใส่ไข่ขาวลงไปใช่ป่ะ
อือหือ
ทานแต่ตายแม่มันนี่อ่ะ กินอย่างไรเนี่ย ถึงบอกว่า ไอ้จูมันก็ไม่รู้แม่ทำอะไรต้มปลา อย่ามากินเลยกินไม่ได้หรอก อาหารแม่แกกินไม่ได้กันหรอกเสียเอาไว้เสียของ
อืม
แม่กินได้คนเดียวคนอื่นกินได้ก็แม่ทำอะไรมาต้มต้มต้มแขกแล้วก็ใส่กระเทียมเป็นติดบีบลงไปอะไรกีดกินดังผักอะไรแจ๊
อืม
กระเทียมกระเทียมมันลดน้ำตาลในเลือดดีนะนี่พรุ่งนี้แม่ว่าจะออกไปเรื่อยนั่นหอมใหญ่หน่อยเอามาไว้ผัดไข่ขาวกินเอามาเอามาเอามานึ่งไข่ขาวกิน เอามาใหญ่อ่ะ เอามาใหญ่มันนั่นนะมันมันมัน
อืม
มาลดน้ำตาล
กินง่ายๆมันก็อร่อยนะแม่นะ
อร่อยอร่อยแค่ แต่ถ้ากินข้าวต้มมันก็คอนะลูกเอาเครื่องลงไปเครื่องลงไป นี่ก็อร่อย ยังไม่อยากกินยังไม่อยากกินข้าววันนั้นอยากกิน น้ำพริก แม่ก็ไปเอาที่โน่นนะมันตำตำตำแล้วก็
แป๊บนึง
เด็กมาเห็น
ส่งรูปอาหารไปยั่วพี่ตั๊กก่อน
เออ
เพราะว่าตอนนี้ บอกพี่ตั๊กลูกบอกพี่ตั๊กลูก มีพี่ตั๊กเป็นไอดอลจะเอาให้จะเอาให้เอวเล็กๆแบบพี่ตั๊กเลย
เออละเอียดตัวเอง
แม่เราต้องมีไอดอลสิแม่ถ้างั้นเราไม่มีไอดอลแล้วเดี๋ยวเราจะกินเพลิน ซักผ้าไปด้วยเนี่ยเครื่องปั่นเสียงดังอ่ะ อืม อร่อย
เดี๋ยวไปขี้ ไปขี้ก่อนเอาโทรศัพท์ไปด้วยมันต้องขี้
แล้วแม่ไปกี้นะ
เออไปขี้
เอาโทรศัพท์ไปด้วย
ไปด้วยสับไปด้วยเลย ขี้ด้วย
แล้วลูกก็นั่งกินไปด้วย
ดมขี้แม่ไปด้วยแหละ
ได้ยินขี้แม่ไปด้วยโอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
ดมขี้ไปด้วย
สุดยอดเลยอ่ะ
นั่งดมขี้แม่ สุดยอด
เอาหน่ะขี้แม่ไม่ใช่ขี้ใคร
ไม่รู้เห็น ไม่เห็นขี้อะไรส้มตำ
ขี้ไปด้วยกินส้มตำไปด้วยใช้จินตนาการสูงมาก
กินผักเนี่ยมันดีรู้ป่ะเนี่ย
ดี
เนี่ยแม่มาปั่นกิน
กินผักแล้วดีแม่
มันถ่ายดี มันถ่ายดีลูก มันถ่ายดีอ่ะกินผักอ่ะ ก็ไม่กินผักไม่ถ่ายนะ
ใช่
เนาะ
ใช่ เราทำกินเองไงแม่แล้วเราก็ทำทำ เรากินเราคุมน้ำหนักเราคุมอะไรเราได้
แม่แม่กินแล้วแม่เอามาปั่นแล้วก็ใส่กับข้าวกินได้แบบทำจูไปเลยอ่ะบอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่นี่เขาพูดนะ ลูกเขาบอกอะไร อะไรอะอาหารต่างๆที่มัน พวกอะไรอะสารเคมีอะไรบ้างนะ สาร
ใช่
ที่มันอยู่อะพวกโพแทสเซียมฟอสฟอรัสโปรตีนอะไรมากมายเราบอกไป
ใช่ คุณเป็นคนจูบ อย่าลืมอย่าเลือน รักไม่จริงก็อย่ามาเชือน
ไม่กินตามที่หมอเขาบอกไปเนี่ย
อะไรแม่
หมอก็บอกอะไรไม่ได้กิน แม่ก็สอนให้แม่กินอาหารหมอหมอ
หมอไหนอะ
หมอหลงว่า
เพิ่มค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ต้องกินผัก ผลไม้นะคะให้เยอะ
ผลไม้กินไม่ได้ที่แม่เสียมากินได้กินก็ไปดิ
ๆไม่แต่ลูกไม่ได้กินมั่วซั่วดูชนิดผลไม้ด้วย
ผลไม้ก็กินได้หรอกแกกินก็ไม่ได้ แต่แม่กินไม่ได้เนี่ยแม่เลือกหุ่นมาโลนึงยังกินไม่หมดเลยนะ กินวันละพวกแม่อะไรไรหิวมาเนี่ยโอ้เขียวอะนะ
โอ้โหแม่
เปรี้ยวบ้าง เปรี้ยวบ้างเปรี้ยวบ้างหวานได้หน่อยเลย
เมื่อวานน่ะกินแกงส้มพี่พงษ์อร่อยมาก
นี่ขี้แล้วป่านนี้สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งนี่แม่ขี้แล้ว
แม่จะนอนยังไง
สี่ทุ่ม ยังไม่นอนก่อน วันนี้แม่หลับไปตั้งนานเลยหลับหลับหลับเดี๋ยวก็จริงๆแกแม่บอกแกมาเนี่ยบอกแม่นอนนอนแล้วแม่ก็หลับเลย
เรา ฟังเสียงลูกจนเพลิน
ฟังความเสียงมันหนักนะ ว่าแม่โทรศัพท์วางกัน
ฟังเสียง ฟังเสียงฟังเสียงลูกสาวจนเพลินใช่ไหม
แต่แม่โทร เออไม่รู้ว่า <laughs> ก็หลับเลย
ใช่ไหม แม่ต้องร้องเพลงนี้
แล้วไม่เย็น
ไม่เดี๋ยวลูกต้องร้องเพลงให้แม่ฟัง
หลับ ต้องนะจ๊ะ
กล่อมเอ่ยหัวใจ ลอยลงไป ร้องต่อเร็ว
ไม่ไม่ต้องร้องเพลงเลยนะลองของไอ้ที่พุ่มพวงอ่ะ อะไรอ่ะกล่อมลูกอ่ะ
ร้องไม่เป็นพุ่มพวง ไม่ใช่สายลูกทุ่ง
เออจำไม่ได้แล้ว
ร้องไม่เป็นกล่อมลูกเอ๋ยเหรอ
ช่วยให้เหยียบคลองป่าคลองเขาลูกรักอย่างอ่อนเยาว์ปกป้องดูแลอ่ะ นั่นแหละ นอนจะเจอลูกอะไรอ่ะก็เพลงกล่อมลูกอ่ะเอออะไรนั่นแหละ เออบ้านนี้เออมีแต่หล่อนเปียกอีเจ้าด้านนี้เปียกเรื่องห้อยงมยาม แลนาก็ดีแลฮีมา
แลหน้าก็ดีแลยี่งาม
ขโมยโยมยามีดยามเยอะไอ้นอนเลยกะโลก
<laughs> ต้นลำเจียกมันเป็นยังไงแม่
ฮะ
ต้นลำเจียกมันเป็นไง
อะไรเสียง
ต้นลำเจียก
อ๋อลำเจียก็ต้นปาหนันนะปาหนันปาหนันดอกมันหอมแต่ก่อนเยอะที่หันเราเลยนี่คุณก็ควันทิ้งหมดแล้วแต่ก่อนตามริมน้ำอยู่ปาหนันปาหนัน
อืม
ปาหนันเจ้าเอ๋ยที่เขาร้องกันนะนะที่ปาหนัน
เพลงรวงทองไหมป้านั้นเจ้าเอ๋ย
มาจากอินโด เรียกนะปาหนันเจ้าเอ๋ยเนี่ยหอมก็เรียกไป
อ๋อแต่ภาษาใต้เขาเรียกเขาเรียกลำเจียกเหรอ
เออเขาเรียกลำเจียก อะไรใบเตยหอมใบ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 เตยหอมก็เรียกอะไร ที่โดนปาหนันปาหนันดอกมันขาวแล้วก็หอมหอมจริงๆเต็มดอกออกก่อนเป็นพวงเลยแล้วก็หางดอก
อืม
ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้คนเป็นโคตรเป็นหมดแค่
อืม เนาะ
มีเห็นแล้วเออดอกปาหนันเลยอย่างในอินโดยังมีอินโดนะ บ้านเราไม่มีแล้ว
อืม
อินโดมันยังมีป่าที่ว่าป่าชื้นร้อนชื้นยังมีเยอะกว่าเราใช่ไหมของเราไม่มีแล้วป่าหนัน
อืม
เรียกทำของหมา คนมันมาง่าย ทำลายหมดไม่มีแล้วไม่มีใครอนุรักษ์ปลูกไว้ด้วยนะ
มันหอมไหมแม่
หอมดิหอมจะตาย หอมไม่ได้ป่านั้นนะ ลมเอ้ยหัวคอย
ลอยล่องรวย
ลอยละลงเย็น
ลอยละรวย
ลอยละลง
ลอยละรวยไปไหนอะแม่
ไปเลย
ดังทิพย์พิมาน
ไปอยู่ที่วิมาน
ครองเรือนหอสำราญ ทิพสถาน
อืม
พิมานทอง
ที่ว่า
กล่อมเอ่ย
เสียงระฆัง
เสียงระฆัง แววหวานดังเพลงทิพย์หวานก้อง
เออ มันคือร้อนเนาะ
ระฆังทองกล่อมให้พี่ลม เนี่ยกินมื้อเดียวให้จบจบมื้อนี้ ให้มันจบที่มื้อนี้ ให้มันจบที่มื้อนี้นะคะ
มื้อเช้าก็อยากหน่อย
อะไรนะแม่
มื้อเช้าก็กินอร่อย
อืม ไม่ลูกเวลาลูกกินเดี๋ยวนี้ลูกกินตอนเที่ยงไปตอนเช้าเช้าลูกก็ตื่นมาลูกก็กินกาแฟดำไอ้ทอมมันทำทิ้งไว้ให้ อืม อร่อยมาก
นะ อร่อยอ่ะ
อืม
แต่พรุ่งนี้ไปหาผักมาลูกใหญ่กินอีก
อืม
ไม่เน้นข้าวเลยที่แม่เนี่ย
อืม ดีมาก
ข้าวหน่อย ตรงนั้นไม่ก็เน้นผัก
ลูกก็ไม่กินข้าวแม่วันเนี้ย
นิดหน่อย
ลูกก็ไม่กินข้าวลูกกิน
หัวผักกาด
อืม
พรุ่งนี้ว่าจะออกไปซื้อลูกเดือย
อืม
ไปมวย วันนั้นแม่ไปเที่ยวเดินเดินไอ้ไอ้รองเท้าวาจามันลดราคาใช่ป่ะ ช่วงนี้มันลดพอดีเดินเดินอ่ะจากคู่หนึ่งสี่ห้าร้อยเหลือแม่เลยเอามาคู่หนึ่ง
อืม
ไปจับปักที่มันลดอ่ะ
อืม
แม่เลยซื้อมาคู่หนึ่งไป ของวาจา ยังไม่เอี่ยมเลยนะ
อืม